สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ 18 มกราคมนะครับ เมื่อวานหลังจากมีการ breakout ตัวแนวรับนะครับ ลงไปแล้วก็มีการ breakout กรอบสามเหลี่ยมลงไปในระยะสั้นนะครับ ราคาก็เริ่มมีการ rebound กลับขึ้นมาทดสอบบริเวณแนวรับที่มันเบรกลงไปนะ แต่ว่ายังมีการยังปรับตัวขึ้นไปต่อเหนือโซนแนวรับที่มันเบรกลงมาไม่ได้นะครับ ผมเลยมองว่าตรงนี้กลายเป็นจังหวะ breakout and retest นะเราก็ยังไม่ผ่าน เพราะงั้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนโซนแนวรับตรงนี้ไปเป็นโซนแนวต้านของราคานะครับ โดยมี แนวต้านนะครับอยู่ที่ประมาณ 35,800 ถึง 36,800 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าราคาต้องการที่จะกลับขึ้นไปให้ได้นะครับ ดึง potential กลับมาในระยะสั้นราคาจะต้องเบรกตัวแนวต้านนี้ขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอเคลียร์กรอบสามเหลี่ยมออกนะครับ เพราะว่ามีการ breakout ลงไปแล้วเนาะ เพราะงั้นเนี่ย ก็เลยมองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปต่อได้อีกนะครับ ตราบใดที่ถ้ามันยังอยู่ต่ำกว่าโซนแนวต้านตรงนี้นะ ก็มีโอกาสที่จะลงไปทดสอบบริเวณ 30,000 ถึง 800 ถึง 30,000 ได้นะครับ ในระยะกลาง นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ช้อนซื้อช่วงนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะฮะ เมื่อวานราคาก็ยังปิดลบนะครับ เป็นแกว่งพักตัวอันนี้เป็นรูปแบบของ โดจินะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ ภาพรวมยังติดอยู่ในฝั่งของ bearish อยู่นะครับ เพราะว่ายังเป็นการปิดลบต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ตอนนี้ก็คือโฟกัส 2 จุดนะครับ ก็คือแนวต้านที่ 35,800 ถึง 35,600 เอ้ย 35,800 ถึง 36,800 นะครับ ซึ่งถ้าจะกลับตัวขึ้นไปนะครับ ต้องเบรกขึ้นไปให้ได้เพื่อไปทดสอบ high เดิมแถวๆ 40,000 ถึง 41,000 นะครับ แต่ถ้ายังโดนกดอยู่แบบนี้นะครับ มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบบริเวณ 30,800 ถึง 30,000 ได้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนถ้ามันหลุด 30,000 ไปอาจจะต้องถอยออกมาทั้งหมดนะครับ ในตัวออเดอร์ที่เรามีอยู่ เพราะว่าอาจจะเริ่มมีการ เขาเรียกว่าเป็นการ correction หรือปรับฐานในระยะกลางถึงระยะยาวนะ ก็อาจจะลงไปลึกหน่อยนะครับ ก็อาจจะต้องระวังนะครับ เพราะงั้นช่วงนี้ก็โฟกัสแค่ 2 โซนนี้ไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ ก็อันนี้ก็เป็นภาพรวม Bitcoin ประจำวันนี้แล้วก็สัปดาห์นี้นะครับผมก็ยังไงก็เทรดกันด้วยความระมัดระวังนะครับ ควบคุมความเสี่ยงกันไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.